คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ เก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาพบกันนะครับในชุดสองตัวล่างสูตรสองประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปด นะครับ ผมจะเอาสองสูตรมารวมกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่เข้าดีมากแล้วก็มีตัวเลขคล้ายคล้ายเคียงกัน ก็เลยเอามารวมกันนะสำหรับเติมเนี่ยสูตรที่ สูตรที่สองเนี่ยนะ ของวันที่สิบเจ็ดมกราเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ สิบหกพฤษภาหกเจ็ด สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด สิบหกกันยาหกเจ็ด สิบหกพฤศจิกาหกเจ็ดแล้วต่อไปก็คือสิบเจ็ด มกราคมหกแปดนะครับ ให้ดูสถิตินะฮะสูตรนี้เนี่ย มันจะมีตัวเลขเข้ามานะตั้งแต่ พฤษภานะ สอง สาม สอง หก แปด ศูนย์ เก้า สี่ออกหกศูนย์ นะอันนี้ สิบหกกรกฎาคม ห้า สอง สอง ห้า เก้า แปด หนึ่งออกสอง หนึ่งนะครับ อันนี้สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง สามออกสาม เจ็ด นะ อันนี้สิบหกพฤศจิกา สาม สี่ หก หก หนึ่ง แปด หนึ่งออกสาม แปดนะ สิบเจ็ดมกราหกแปด สอง หก สอง แปด หก แปด หนึ่ง จะออกอะไรนะ จากสถิติเนี่ยที่ดีมาเนี่ย สี่งวดหนึ่ง สอง สาม สี่ งวดนี้งวดที่ห้ามีเลขสอง หก แปด หนึ่งนะ ส่วนอันที่สองก็คือ ตัวนี้นะ เดิมเนี่ยเป็นสูตรที่สามแต่เดี๋ยวผมจะยุบรวมเพราะว่าเลขเนี่ยมันจะมาจากทิศทางที่เยอะ นะ สี่สูตรนะ รวมแล้วก็คือนะตามสถิตินะ เอาสิบหกกันยาเนี่ยมันมีเจ็ด สาม สาม สามออกสาม เจ็ด สิบหกพยหกแปด สามแปดแปดออกสามแปด ทีนี้งวดต่อไปที่จะถึงของจริงก็คือสิบเจ็ดมกราหกแปดเมษสองหกแปดเก้านะ จะออกอะไรนะซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยนะทีนี้ในเมื่อน้อยเนี่ยแล้วมันก็มาซ้ำกันเห็นไหมฮะ ซ้ำกันสองงวด ผมก็เลยมายุบรวมกันเลยนะมายุบรวมกันเลยนะ เดี๋ยวจะทำ สถิติให้ดูสักสองงวดนะงวดละ สองงวดก็พอนะ สองงวดก็พอนะ เพื่อที่จะประหยัดเวลาไม่งั้นก็จะต้องทำเป็นสองคลิปซึ่งยาวเกิน นะครับ อ่ะให้ดูตัวอย่างเลยนะ สูตรที่สองเนี่ย มันจะเป็นของเลขกลุ่มนะกลุ่มเลขนะมันจะเข้ามาสี่งวดแล้วงวดนี้งวดที่ห้า นะครับซึ่งสถิติที่ที่ดีนะครับเข้ามาตลอดงวดที่หกหกศูนย์ก็เข้า งวดที่หกสองหนึ่งก็เข้างวดที่หกสามเจ็ดก็เข้างวดที่หกสามแปดก็เข้า นะครับแล้วงวดต่อไปนี่คืองวดหนึ่งมกราคมหกเจ็ดนี่ มันควรจะมานะผมจะทำให้ดูตัวอย่างแค่สองตัวอย่างนะ ก็คือเอากลุ่มนี้นะ มันจะอยู่บนเลขสีแดงไปงวดที่สามกับงวดที่สี่นะหนึ่งสองสามสี่ ในกลุ่มของ เอ่อ เลขหน้า สามตัวครั้งที่หนึ่งนะ วงกลมไว้ที่นี่นะ ศูนย์ห้าสามกับห้าหกหนึ่งนี่วงไว้ แล้วก็งวดนี้ก็วนวนวงมาที่ หก สองหกกับสองเก้าศูนย์วงไว้นะนี้ผมจะ บวกให้ดูนะ เลขหกตัวนี้บวกกันได้หมดทุกตัวนะศูนย์ บวกสามนี่เท่ากับสามผมเขียนไว้ตรงนี้ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้านะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งสามบวกห้าเท่ากับแปด ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งนะมีเลขอยู่ เจ็ดตัวในกลุ่มนี้มีเจ็ดตัวนะมีสามสี่หกห้า หนึ่งแปดหนึ่งนะทีนี้ดู หวยเนี่ยในกลุ่มนี้มันจะวิ่งมานะเมื่อบวกกันแล้วเนี่ยจะวิ่งมาที่ตำแหน่งที่เราต้องการที่จะหา นะคือสำหรับวันนี้ก็คือสิบหกพฤศจิกายนนะ ออกอะไรครับออกสามแปดเลขสามมี เลขแปดมีนะออกสามแปดสองตัวนี้สามแปดนะ ทีนี้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งของเป็นงวดหน้าของจริงเลยนะ ของจริงเลยมันก็จะมีนะหกบวกหกเท่ากับสอง หกบวกศูนย์เท่ากับหก สอง ศูนย์บวกเก้าเท่ากับสอง ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง นะ เลขกลุ่มนี้เจ็ดตัวนี้ สองหกสองแปด หกแปดหนึ่งเนี่ย มันก็จะมามันควรจะมาออกในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี่สองตัวข้างล่างนะครับ อ่าดังนั้นสรุปตรงนี้ก็คือว่าเลขทั้งหมดมันจะมีอยู่แค่นี้ สอง หก แปด หนึ่งนะเพราะเลขตรงนี้มันซ้ำกัน นะสอง หก แปดซ้ำกันมีเลขหนึ่งต่างมาตัวเดียวก็เป็นเลขแค่นี้นะครับ อันนี้เรายังไม่จับคู่เพราะว่าเดี๋ยวจะไปจับคู่รวมสองสูตร นะครับสำหรับสูตรที่สองนี่ มันจะมาจากทิศทางสี่ทิศทางนะหรือสี่สูตรนั่นเอง นะสี่สูตรจะทำให้ดูสัก หนึ่งตัวอย่างนะหนึ่งตัวอย่าง เอาเป็นตัวอย่างตรงนี้ก็แล้วกันนะ วงกลมไปที่นี่บนเส้น นะงวดอาทิตย์งวดที่แล้วเองนะงวดที่แล้วเองกลุ่มนี้ เนี่ยเลขตรงนี้ให้วงมานี่ ให้วงมาที่นี่นี่ก็วงไปนี่มาตลอดนะเป็นมาตลอดนะออกมาตลอดนะแต่เราทำให้ดูแค่ สองตัวอย่าง ก็พอนะฮะเพื่อประหยัดเวลา ก็คือตรงนี้ กลุ่มของเลขท้าย สามตัวครั้งที่ครั้งที่หนึ่งนะ นะ ของงวดวันที่ตรงนี้ถ้าเผื่อนับงวดก็วันที่สิบหกตุลา หกตุลานะ เก้า บวกเก้าเท่ากับแปดนะ เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด อ่าผมเขียนไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเก้าบวกเก้าเท่ากับแปด นะ เก้าบวกเก้าเท่ากับแปดเลขแปดตัวนี้มันจะวิ่งมาตามเส้นสีนี้นะฮะ ออกสามแปด นะสามแปด ถูกต้องนะครับ ทีนี้มาในตำแหน่งตรงนี้นะ อ่าตรงนี้วงกลมตรงนี้ เราเลขสามบวกเลขเก้าเท่ากับสอง ฮะเท่ากับสอง และเลขสองก็ควรจะวิ่งมาตามเส้นสีฟ้านี่ ลงมาอยู่ที่นี่ นะครับก็คืองวดสิบเจ็ดมกราคม หกแปดนั่นเอง นะครับเลขสองควรจะมี นะเพราะฉะนั้นจากสองตัวอย่างเนี่ย เราก็จะ มองเห็นภาพนะมองเห็นภาพสรุปแล้วในงวดต่อไปสิบเจ็ดมกราตามสูตรนี้ก็คือมีเลขสองเลขหกเลขแปดเลขเก้า นะครับ เมื่อเอามารวมกันสองสูตรแล้วนะครับ เมื่อมารวมกันสองสูตรมันก็จะกลายเป็นเลขนี้นะครับ อืมเนี่ยนะครับ เอามารวมกันเลยนะสูตรหนึ่ง กับสูตรสอง มีสองหกแปดหนึ่ง กับสองหกแปดเก้านี่เลขสองซ้ำกันเอามาหนึ่งตัวเลขหกซ้ำกันมาหนึ่งตัวเลขแปดซ้ำกันมาหนึ่งตัวเหลือเลขหนึ่งกับเลขเก้า ก็มาใส่ไว้นะก็รวมแล้วเป็นห้าชุดห้าตัวนะครับ จากห้าตัวนี้เราสามารถที่จะ จับชุดรวมกันได้นะเพราะเลขมันซ้ำๆกันอยู่จริงๆแล้วสูตรหนึ่งมันก็ตามสถิติแล้วเนี่ยมันก็ออก ในตัวของมันเองมันอาจจะออกสองหก สองแปด สองหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะมันมันมันถูกของมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในชุดนี้จะจะเหมือนกันอยู่จะแตกต่างก็จะ เพราะชุดที่มีเลขหนึ่งกับเลขเก้าเท่านั้นนะครับ เอาจับคู่เลยนะครับ ขอจับคู่เลยนะครับ อ่า เมื่อจับคู่เลยนะฮะ ก็จะออกมาเป็น นะ สองหก สองหก นะครับสองแปด สองหนึ่ง สองเก้า นะ ต่อไปก็เป็นหกแปด หกหนึ่ง หกเก้า นะต่อไปก็เป็นแปดหนึ่ง แปดเก้า ต่อไปก็เป็น หนึ่งเก้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะก็กลับด้วยนะกลับด้วย ก็จะมีสอง หก สอง แปด สอง หนึ่ง สอง เก้า หก แปด หก หนึ่ง หก เก้า แปด หนึ่ง แปด เก้า แล้วก็หนึ่ง เก้า นะครับ แล้วหลังจากนี้นี่ผมจะเอาสูตรหนึ่งสูตรสองมารวมกันอีกทีเป็นจัดเป็นชุดใหญ่นะครับ จัดเป็นชุดใหญ่ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกรุณากด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ทางช่อง เก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ